สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.นะครับวันอังคารที่ 27 กรกฎาคมนะ 2564 วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า เปิดตลาดภาคบ่ายมาก็มีแรงขายนะเรียกว่าเข้ามาในหุ้นในส่วนของเซ็ต50เซ็ต100ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเข้ามาแบบว่า เนืองแน่นมากๆนะถามว่ามีปัจจัยอะไรนะใหม่ๆไหมก็คำตอบคือไม่มีเพียงแต่ว่านักลงทุนไม่อยากจะ ถือครองหุ้นตรงอยู่ในเรียกว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะฮะเรียกว่าเป็น นะเรียกว่าเป็นวันหยุดตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันว่าสถานการณ์เรื่องราวของตัวแปรใหม่ๆปัจจัยบวกนี้ยังคง ไม่มีเข้ามาในตลาดทำให้นักลงทุนกลับมาฮึกเหิมกลับมาเข้ามาซื้อหุ้นมาตะลุมบอนในหุ้น Market Cap ใหญ่ๆยังไม่มีครับนอกจากในเรื่องของราวของ ความกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศต้องบอกว่ายังคงมีตัวเลขที่อยู่ในระดับสูงนะเรียกว่าแหมดูแล้วเนี่ย ทีท่าเนี่ยยากที่จะ ลดลงตรงจุดนี้เรียกว่าก็อีกไม่กี่วันนะหรือว่า ไม่นานก็จะครบสัญญาที่จะมีการล็อกดาวน์ซึ่งจะมีการล็อกดาวน์ถึงวันที่2สิงหาคมต้องดูด้วยว่าภาครัฐเองจะมีการขยายมาตรการการล็อกดาวน์หรือพื้นที่สีแดงเข้มหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะซึ่งตลาดหุ้นไทยตอนนี้ถือว่าเรียกว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายลงไปแตะ จุดต่ำสุดถึงนะครับ 1,531.81 จุดนะเรียกว่าพอแตะปุ๊บก็มีแรงแบบว่าเด้งขึ้นมาเรียกว่าเหมือนกับจับแล้วโดนเส้นจุดนี้นะเรียกว่า หุ้นในหลายตัวก็อยู่ระหว่างการรอข่าวดีนะบางตัวก็ เล่นก่อนที่จะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมานะเรียกว่าก็มีการ ดักทิศดักทางเก็งกำไรกันล่วงหน้านะเรียกว่าบางตัวก็มีการประกาศผลประกอบการมาแล้วถือว่ามีตัวเลขต้องบอกว่าทั้งรายได้และกำไรถือว่ามีการเติบโตที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของคอตโต้นะครับหรือว่าตัวของ SCGP นะถือว่าเป็นตัวใหญ่ต้องบอกว่าในกลุ่มของแพคเกจจิ้งนะเรียกว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเรียกว่าวันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะครับสำหรับตัวของ FPCG ตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองนะในการ Make Money FM 97 MHz ซึ่งมีการพูดคุยกันทุกวัน อังคารและวันพุธนะที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ ภาพรวมตลาดหุ้นนะหรือว่าเกมหุ้นรายตัวตัวไหนบ้างที่ดูแล้วในหน้าเฝ้าและน่าติดตามในจุดนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ระหว่างการรอสายจากฝั่งของรายการ Make Money นะครับผมตรงจุดนี้นะครับซึ่งวันนี้เองทางด้านของสบคมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนนะครับ 1,150 รายเรียกว่าเป็นในประเทศ 10,407 รายตรวจเชิงรุกนะครับเรียกว่า 3,704 รายต่างประเทศ 39 รายในส่วนของ ผู้เสียชีวิตนี่เรียกว่า 118 รายตรงจุดนี้ถือว่าเป็นตัวเลขต้องรู้ว่าอยู่ใน ระดับที่สูงนะครับผมตรงจุดนี้เรียกว่าในส่วนของวันนี้ก็มีข่าวสารที่น่าสนใจและน่าติดตามนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านของ ก็บอกเลยว่าทางด้านของคอตโต้เองหรือว่า SCG Ceramic นะถือว่าวันนี้ก็มีการประกาศผลประกอบการนะไตรมาส 2ออกมาเรียกว่ามีกำไรสุทธินะครับเรียกว่า177ล้านบาทนะเพิ่มขึ้น 328% นะและ EBITDA นี่เท่ากับ384ล้านบาทเพิ่มขึ้น 69% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเรียกว่าในขณะเดียวกันบริษัทมีรายได้จากการขาย 2,807 ล้านบาทนะเพิ่มขึ้น 16% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนว่าเป็นผลมาจากปริมาณการขายที่สูงขึ้นจากความ ต้องการที่เพิ่มขึ้นในภาคของต่างจังหวัดตรงจุดนี้รวมถึงบริษัทยังคงสามารถ ควบคุมค่าใช้จ่ายในของการบริหารในการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตได้ดีอย่างต่อเนื่องโดยปีนี้นะเรียกว่าบริษัทของพระต้ยมีค่าใช้จ่ายนะสำหรับการแผนการออกงานในเรื่องของความเห็นชอบร่วมกันในเรียกว่า6ล้านบาทซึ่งหากไม่รับรวมรายการดังกล่าวจะส่งผลให้ EBITDA จะเพิ่มขึ้นถึง 71% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะสำหรับตัวของ 6 เดือนแรกนะทางด้านของคอตโต้มีรายได้จากการขาย 5,613 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 12% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นผลมาจากปริมาณการขายกระเบื้องเซรามิกนะครับทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ส่งออกนะครับโดยครึ่งปีแรกของปี 64 อยู่ที่ 34.9 ล้านตารางเมตรและเพิ่มขึ้น 11% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเนื่องจากความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับและมีราคาขายเฉลี่ยกระเบื้องเซรามิกนี่ลดลง1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเดียวกันมีกำไรสุทธินะครับเท่ากับ364ล้านบาทเพิ่มขึ้น119นะเปอร์เซ็นต์และ EBITDA นี้เท่ากับ781ล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง 38% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนในขณะที่ปีนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายสำหรับแผนการออกงานด้วย ความเห็นชอบร่วมกันนะครับ6ล้านบาทซึ่งหากไม่นับรวมนะครับรายการดังกล่าวจะส่งผลให้ กำไรสุทธิสำหรับงวดนี้จะเพิ่มขึ้นถึง 122% และ EBITDA นี่จะเพิ่มขึ้นถึง 39% จากช่วงเดียวกันปีก่อนสายเข้ามาแล้วครับผม ครับผม
ครับคุณประสิทธิ์พร้อมเข้ารายการนะครับ
ครับผม
ครับติดสายเราสักครู่ครับ
First Quality News Station.
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฝ่าสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
โฟกัสตลาดทุน
15:46 นาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมธนพงษ์ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กอโชคอนันต์ บรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวHOONINSIDEแล้วก็ อะไรนะบุกโต๊ะข่าวบก.สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ Make Money แล้วก็บุกโต๊ะข่าวบก.ทุกท่านครับผม
ครับผมคุณประสิทธิ์ครับแหมตลาดตัวเหมือนกับว่าเริ่มกังวลแล้วนะกับยอดผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้นไม่หยุดเลยคุณประสิทธิ์มองไงฮะ
ก็ผมเชื่อว่านี่คือยังไม่รวมแบบว่าการตรวจสอบหรือการเช็คแบบว่าตรวจแบบเร่งด่วนนะยังไม่รวมนะคุณธนพงษ์นะ โอ้ถ้ารวมนี้ตัวเลขจะขนาดไหนเอาอย่างนี้แล้วกัน
โอ้โห คือ rapid test เนี่ยมันผมว่านะวันนี้เนี่ยปัญหามันเริ่มเกิดละคนที่ไปซื้อ rapid test แล้วตรวจแล้วเจอเนี่ยเจอปัญหาละ นะผมว่ารัฐบาลเนี่ยมักจะชอบไล่ตามปัญหามากกว่านำหน้าปัญหานะจริงอยู่ rapid test มาเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลก็พยายามที่จะนำหน้าปัญหานะแต่วันนี้มันกลับกลายเป็นไล่ตามปัญหาอีกแล้วเนื่องจากว่าพอตรวจแล้วคุณสิทธิ์ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกไม่ได้ คุณต้องตรวจใหม่ นะคุณต้องตรวจใหม่คุณต้องทำ RT-CPR และ RT-CPR เนี่ย ก็หาที่ทำยากเหลือเกิน กลายเป็นว่า rapid test ตรวจเจอแล้วก็ต้องไปไล่หาโรงพยาบาลไหนที่จะตรวจ RT-PCR ด้วยโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ย คือถ้าเขาเต็มไม้เต็มมือแล้วเขาก็ไม่อยากรับ สุดท้ายวันนี้หลายๆคนเนี่ย ต้องไปหาตามต่างจังหวัดแต่ที่ไหนรับตรวจก็ต้องไปผมเสร็จ มัน ผมว่าชีวิตมันอะไรมันถึงยากลำบากขนาดนี้
ครับผมนะถือว่าผมเชื่อว่าแหมพูดตรงๆนะคุณธนพงษ์นะท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับผมเชื่อว่า สีเขียวนี่น่าจะปกคลุมพื้นที่โดยที่ว่าเราไม่รู้ตัวกันนะ
ครับ
น่าเรียกว่าผู้ติดเชื้อที่แบบว่ายังไงไม่แสดงอาการนะพูดง่ายๆนะฮะเรียกว่าแหมเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆนะครับตรงจุดนี้มัน ไม่มีใครที่แบบว่าประเมินได้นะฮะเดี๋ยวไปไหนมาไหนก็ต้องอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะพูดง่ายๆนะไม่อาจไว้ วางใจ ได้ง่ายๆคุณธนพงศ์ นะเรียกว่าก็ต้อง
แล้วตอนนี้ Rapid Test มันกระจายทั่วนะคุณประสิทธิ์
ครับผม
กระจายไปถึงมือคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย นะว่ามีต้องการสั่งกี่ชุด ตอนนี้มีเนี่ยตอนนี้มา100 ชุดต้องการสั่งกี่ชุดสั่งเลยแล้วจะส่ง มันกลายเป็นกระจายไปแล้วคือคนขายมันมีเยอะมาก แต่คนที่จะไปสอนว่าใช้ยังไงอะไรยังไงต้องแหย่ขนาดไหนให้มันไม่เสียเพราะว่าถ้าคุณแหย่ไปแล้วคุณแหย่ไม่ลึกพอหรือว่าคุณทำผิดขั้นตอนคุณต้องทิ้ง และซื้อใหม่ ถามว่าประชาชนวันนี้มีเงินพอที่จะเอาเงินมาทิ้งทีละชุดละชุดได้ไหม
ใช่ โอ้โหถือว่าเป็น ต่อวันนะเอางี้แล้วกันนะแบบเป็นเพื่อว่าหาเงินยากเอางี้แล้วกัน ในสภาวะแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหการทำหากินก็ยากลำบากอยู่แล้วนะครับตรงจุดนี้
ถูก เราเคยตรวจกันถูกไหมที่ใช้จิ้มนิ้วใช้เลือดหยดลงไป
อ่าครับผม
เราเคยตรวจและไอ้ที่แย่จมูก ที่เป็น rapid test คุณประสิทธิ์เคยตรวจยัง
ถ้าเป็นแบบเร่งด่วนยังไม่เคยครับ
เดี๋ยวผมไม่เคยโดนละโอ้โหแบบ คือทุกแย่เป็นลึกมากนะคุณประสิทธิ์แล้วคิดว่า คนธรรมดาเนี่ยเอาไปจะแย่ลึกไหมอ่ะ
มันเกรงเนาะเอางี้แล้วกัน
อ๋อมันเกมแย่ลึกมากแย่จนกระทั่งผมจามไอจามอ่ะคุณประสิทธิ์ฮะ
เออ
ผมนี่บอกว่าโอ้โหเนี่ย แล้วคิดว่าไอ้ที่ใช้คนที่จะแย่ได้ถูกต้องเนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคถ้าในเชิงของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์จากหุ้นที่นำสินค้าพวกนี้เข้ามาถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับผม
เราก็จะได้ประโยชน์จากหุ้นเหล่านี้ แต่ถามว่าประโยชน์แบบนี้เนี่ยแล้วมันไปทำให้พี่น้องประชาชน คนทั่วๆไปได้รับผลกระทบจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ
<laughs> นะฮะผมเชื่อว่าก็นะแหมจริงๆแล้วเรื่องราวเกี่ยวพวกนี้มันน่าจะมีแบบนะจุดแต่ละเขตแต่ละเขตนะแบบมีเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ
เออตั้งเลยนะแล้วก็จัดการให้อ่ะพูดง่ายๆนะแบบแยงจมูกให้นะโดยผู้แบบว่า
ครับ
เรียกว่านะผู้เชี่ยวชาญแล้วกันนะหรือว่าคนที่ก็ทำเป็นนะพูดง่ายๆนะผมก็ตรงนี้ก็จะช่วยได้มากนะทำให้แบบว่าที่ว่า
ครับ
มีของแล้ว นะเรียกว่าไม่เสียของ
ใช่
อันนี้ผมเชื่อก็จะช่วยได้เยอะตรงจุดนี้แต่ก็ผมว่าคนที่ นะเรียกว่าเป็นคนที่แหย่ก็ต้องแบบว่าระมัดระวังนะฮะตรงจุดนี้ นะครับเพราะว่าคุณ
ผมเข้าใจวิธีแหย่ว่าผมโดนแหย่มา 2-3 รอบแล้ว
อืมครับผม
โดนแหย่มา 2-3 รอบแล้วอาการเดียวกันหมดเลยผมก็เจ็บไปประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ เจ็บจมูกไปชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
คือเจ็บมากอ่ะคือถ้าแหย่จริงๆผมเชื่อว่าขนาดเราเนี่ยเขาแหย่ให้นะ เรายังถอยแล้วถอยอีกเลยเรายังถอยแบบ คือถอยอีกเลยและคุณประสิทธิ์คิดว่าแหย่เองเนี่ยตามธรรมชาติของคนเนี่ย แหย่เองนี่เขาจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหมัน
นะฮะอันนี้ก็ เอาละผมเชื่อว่าวิธีการนี้ก็ ผู้ใหญ่ฟังแล้วก็ลองกลับไปคิดดูแล้วกันนะฮะ เราก็เข้าใจหลายอย่างนะครับเราเข้าใจวิธีคิดทั้งสองส่วนทั้งสองฝั่งแต่เราเห็นยอด มันพุ่งสูงขึ้นอย่างเงี้ยคุณประสิทธิ์เราก็มีความรู้สึกว่า แล้วเราเห็นคนเสียชีวิตเห็นพ่อแม่ที่เสียชีวิตแล้วต้องทิ้งลูก นะบางคนเนี่ยล่าสุดที่เป็นข่าวที่แบบบอกให้ลูกไปอยู่ สถานสงเคราะห์อย่างเงี้ย คือคุณนึกภาพออกไหมว่าคือไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะพูดคำนี้กับลูกนะ
อืมครับผม
แต่ไม่รู้จะทำไงอ่ะแล้วเขาก็เข้าใจคนอื่นด้วยเข้าใจญาติด้วยเขาเข้าใจทุกอย่าง
นะ
นะ
ก็ต้องดิ้นรนแล้วก็ต้องสู้ชีวิตกันไปนะสำหรับคนที่มี ชีวิตอยู่แม้กระทั่งเด็กนะฮะพูดง่ายๆนะฮะเรียกว่าอาจจะสูญเสียทั้ง
ครับ
พ่อแม่นะก็ต้องสู้นะฮะตรงจุดนี้เพราะว่ามันคงไม่มีอะไรที่ ดีไปกว่าที่ว่าก็ต้องสู้เพราะว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นะผมก็ต้องรักษากันไปตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าเป็น ภาระนะฮะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าผมว่าภาครัฐเองคงต้องมา เรียกว่าเชิงรุกให้หนักและเยอะกว่านี้คุณธนพงศ์ นะสำหรับนี่มันกลายเป็นปัญหาสังคมนะ
ใช่ครับควรจะต้องลุกให้หนักกว่านี้นะฮะ คุณสิทธิชัยบอกว่าเดี๋ยวส่งคลิปแหย่ให้อาจารย์ดูครับคุณไม่ต้องส่งให้ผมหรอกเพราะว่า ผมรู้วิธีแหย่แต่ละคลิปผมรู้วิธีแหย่ผมก็รู้วิธีแหย่หมดแต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ณเวลานี้เนี่ยมีสักกี่คนที่รู้วิธีแหย่
<laughs> แหมเขาคงดูใน YouTube ได้นะเอางี้แล้วกัน
ดูได้เราก็เข้าใจแหละแต่คนที่ไม่เคยแหย่เลยอ่ะคุณประสิทธิ์ นึกภาพไหมเราเนี่ยเคยแหย่แล้วเราเข้าใจแต่คนที่ไม่เคยแหย่เลยต่อให้ดูคลิปยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกคุณประสิทธิ์
<laughs> โห
ไอ้ทางเราผมเข้าใจคือมนุษย์เราอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า เป็นการปกป้องตัวเองเนี่ยสมมติถ้าเกิดมันมีอะไรที่ทำให้เราเจ็บเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นปกป้องตัวเองตามสัญชาตญาณ
อืมครับผม
แต่ถ้าเกิดคนอื่นมาแหย่ให้เราเนี่ย เราจะปกป้องตัวเองยังไงก็ไม่ได้เพราะไอ้คนแหย่เนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเจ็บไงถูกไหมเขาไม่รู้สึกกับเราว่าเราจะเจ็บขนาดไหน เขารู้อยู่ว่าเขาต้องแหย่ให้ลึกได้เท่านี้ คนที่เขาแหย่เขารู้อยู่แล้วเขาแหย่เท่าไหร่แต่เราเองเนี่ยพอเราแหย่เข้าไปเนี่ยโดยสัญชาตญาณของมนุษย์อ่ะมนุษย์จะต้องปกป้องตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแค่นี้พอแล้วมั้งแค่นี้พอแล้วล่ะมันก็น่าจะลึกแล้วอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องลึกมากกว่านี้คืออย่างที่ผมบอกผมเคยโดนอ่ะ คือเราก็คิดว่าเราลึกแล้วอ่ะเขาบอกว่ายัง ก็แย่อยู่ตั้งแต่แย่จนแบบเราน้ำตาไหลอ่ะ น้ำตาไหลผมถือเนี่ยน้ำตาไหลอ่ะแย่จนน้ำตาไหลเราเข้าใจเลยว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปอ่ะ โดยธรรมชาติของคนนะสัญชาตญาณอ่ะต้องปกป้องตัวเอง น้อย แล้วถ้าเกิดมันไม่เยอะลึกมากพอเนี่ยการตรวจมันก็ผิดพลาดทั้งที่ antigen test เนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ผล 100% อยู่แล้ว และยิ่งแบบแย่ได้ไม่ครบเนี่ยความผิดพลาดพอผิดพลาดปั๊บ คนติด พอติดปั๊บแล้วไม่รู้ตัวคิดว่าตัวเองไม่ติดก็แพร่เชื้อต่อโอ้โห เอาละว่าเรื่องหุ้นของเรา
อ่ะผมว่านะบนที่ว่าตลาดรวมเนี่ยเรียกว่าลบไปเกือบ 12 จุดนะตอนนี้นะฮะตรงนี้ก็
ใช่ครับ
มีหุ้นบางตัวต้องบอกเลยว่าเล่นแล้วก็เล่นเหนียวแล้วก็ไต่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ APL
ใช่
ทะลุ8 บาทแล้วนะเอางี้แล้วกัน
บัวแต่เสียดายแต่คุณประสิทธิ์รู้
<laughs>
บัวแต่ว่าไม่กล้าเดี๋ยวดูดิก็เขาวิ่งไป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 
ครับผมนะถือเป็นหุ้นที่มีความแข็งแรงมากนะผมนั่งดูตั้งแต่เช้านะต้องบอกเลยว่าโอ้โห แม่เรียกว่าทะลุ8นี่ก็ถือว่า เล่นได้ดีอะเอางี้แล้วกันนะเรียกว่างบนี่คงจะออกมาเป็นตัวเลขน่าติดตามนะสำหรับตัวของ APL เองหรือว่ารองบอะพูดง่ายเรียกว่าเล่นก่อนที่ งบของจริงจะออกมาตรงจุดนี้เรียกว่าแหมถ้าไม่ดีจริงผมว่าราคาหุ้นเนี่ยคงไม่ ทะลุ8 บาทอย่างง่ายดายนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับตะกี้ยังเห็น8 บาทอยู่เลยอยู่ทะลุไปแล้วอ่ะ
ครับผม
นี่งานนี้ก็หมอวินก็รวยแล้วสิเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ต้องบอกอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเอางี้แล้วกัน
ใช่รู้งี้ตอนที่หมอวินซื้อไปเนี่ยซื้อตามด้วยก็ดีอ่ะ
<laughs>
รู้งี้อีกแล้ว
นะฮะ
รู้สึกจะเป็นคนเดียววะเนี่ยที่หลังๆมานี่เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างเลยทุกตัวเลยที่เขาเข้าไปเนี่ย
<laughs> ไม่เหมือนกับ3 partner ป่ะที่รับโอนหุ้น warrant อะ <laughs> แล้วก็ได้ปุ๊บลงมาเลย <laughs> ไม่รู้สามพันมิตรได้มาของปุ๊บเนี่ยมาขายเลยว่ะในมันกระดาษตอนนี้
นั่นน่ะสิ
นะฮะก็ผมว่าหุ้นในหลายตัวก็ถือว่าเล่นดีนะคุณธนพงศ์นะอย่างวันนี้คอตโต้เองก็ประกาศงบออกมาแล้วคุณธนพงศ์
ครับ
นะดูหุ้นกระเบื้องตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหเล่นแบบไร้เทียมทานนะตัวเลข ออกมาต้องบอกว่ากำไรเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า โตขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะวันนี้เกมหุ้นก็บวกไปกว่า 8% นะคุณตรงอยู่นี้คุณธนพงศ์
ครับ
นะคอตโต้ต้องบอกว่าประวัตินะตัวนี้นะแบบว่าเวลางบออกแล้วเขาจะเล่นดีแบบว่าเล่นแบบมีมารยาทเอาด้วยกัน นะไม่ได้เล่นแบบว่าเข่นฆ่าให้ตายกันไปข้างหนึ่งนะสำหรับเกมของคอตโต้
ครับ ครับ ช่วงเช้านี่ยัง ซึมซึมเศร้าๆเหงาๆหน่อยเพราะบ่ายมาที่คึกเป็นม้าเลยนะ
ใช่ครับผมเรียกว่าตัวเลขกำไรมาแล้วอ่ะกำไรมาแล้วคนก็ต้องลุยคอตโต้แหละพูดง่ายๆ
อืม
นะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยคอตโต้ดีงี้ผมไม่เชื่อว่าหุ้นกระเบื้องตัวอื่นก็คงไม่น่าจะน้อยหน้าคอตโต้นะเอางี้แล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ฮะก็ต้องมานั่งติดตามดูนะฮะเรียกว่านอกจากคอตโต้อ่ะมกรานมีใครอ่ะมีอะไรนะ DCC
ด้วย
UMI
DCC อืม
นะเรียกว่าถือว่าเป็น ตัวรองๆหลักๆรองๆถือว่าเล่นดีเอางี้แล้วกันผมเชื่อว่าพองบออกมาดีแบบนี้นะผมเชื่อว่าคนก็พร้อมที่จะเก็งกำไรเฉพาะตัวที่ไซส์กลางไซส์เล็กนะครับแต่ว่าตัวที่ใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่า แหมโอกาสขึ้นแรงๆอ่ะยากคุณธนพงศ์เพราะว่าสถาบันทั้ง
ครับ
ในประเทศต่างประเทศนะหรือว่าพอร์ตโบรกเกอร์ก็แบบว่า ขึ้นมาเนี่ยพร้อมที่จะดีดนิ้วอะ
ครับ
<laughs> ดีดนิ้วขายเอางี้แล้วกัน
สีนิ้วขายใช่
นะฮะไม่ใช่ดีดนิ้วซื้อนะดีดนิ้วขาย <laughs> ก็ทำให้เกมหุ้นใหญ่ยาก
ได้ครับอ่ะคุณประสิทธิ์ทิ้งท้ายให้หน่อยครับวันนี้
ครับผมนะในเมื่อไซส์ใหญ่เล่นยากเราก็ต้องไปหาไซส์ที่มีความเสี่ยงไซส์กลางไซส์เล็กที่แบบว่าที่สถาบันไม่ค่อยมีกันผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า play safe นะหรือว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่ชัวร์ก็อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ต้องรีบร้อนครับผม
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับผมนี่คือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองนะครับรายการ Make Money FM 97 MHz นะซึ่งถือว่าเป็นการพูดคุยกันเรื่องราวของหุ้นนะต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นที่เล่นได้ค่อนข้าง ดีและแข็งแรงนะไม่ว่าจะเป็นตัวของเอเพียวนะตัวของคอตโต้ก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับนี่คือรายการบุกโต๊ะข่าวบกไงก็ขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม